วิตแล้วก็ร่างกายรวมถึงใครก็ตามที่ได้รับผลกระทบต่างๆแบบขอเป็นกำลังใจให้มากๆเลยจริงๆค่ะเพราะว่าตอนนี้แบบค่อนข้างหลากหลายสถานการณ์มากๆเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งในเรื่องของน้ำท่วมในเรื่องของชายแดนเนอะ ปีนี้เราเยอะเหมือนกันแผ่นดินไหว พายุอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่อนค่อนข้างเยอะไหนจะมีเรื่องของแบบว่า call center อะไรอีกเนี่ยเป็นกำลังใจให้คนไทยทุกๆคนเลยค่ะรวมถึง หลายๆคนด้วยที่เกรซอยากจะเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่ ไม่อยากให้สงครามเกิดขึ้นดีกว่า เกรซว่าเกรซเชื่อว่าในหลายๆฝ่ายอ่ะทั้งสองฝ่ายก็จะต้องมีคนที่ไม่อยากให้มันเกิดสงครามขึ้นนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้ดีกว่าค่ะ
ค่ะณตอนนี้ค่ะในโลกโซเชียลเองแบบศิลปินดาราหลายๆคนคนสาธารณะอะไรเงี้ยเขาก็แบบไม่อยู่นิ่งแบบว่าออกมาทั้งแบบเปิดรับบริจาคทำนู่นทำนี่แล้วก็ล่าสุดก็แห่ส่งกำลังใจให้กับพี่น้องทหาร
ค่ะ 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 ใช่ใช่ ใช่คือขอเป็นกำลังใจจริงๆเพราะว่า นอกจากสงครามแบบที่เขาเกิดขึ้นแล้วมันยังมีสงครามออนไลน์ที่มันเกิดขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตามยุคตามสมัยซึ่งตรงนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเนอะเกเชื่อว่า น่าจะใกล้จบแล้วล่ะค่ะก็เป็นกำลังใจให้หลายๆคน
อ่าใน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 มุมหนึ่งเนาะในในมุมของประชาชนดีกว่ามันจะมีความหัวร้อน
ฝ่าย จ้ะ
หลังจากเสพข่าว
อืม ค่ะ
ระหว่างไม่ไม่ว่าจะเป็นเราหรือเป็นเขาเองก็ตามจริงๆเราเราอยากเตือนสติหรือว่าอยากอยากฝากถึงประเด็นนี้ยังไงบ้างอ่า
อืม เกรู้สึกว่าตรงนี้มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างกระจายนะคะมันค่อนข้างอ่อนไหวแล้วก็
อ่า
หลายๆคนเอ่อเสพรับข้อมูลมีทั้งข้อมูลที่ถูกต้อง
อืม
และมีข้อมูลที่ถูกบิดเบือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากจะให้ใช้สติกันทั้งสองฝ่ายเพราะจริงๆแล้วเนี่ยต่างฝ่ายก็ต่างรักประเทศของตัวเองแหละค่ะจริงๆแล้วเพียงแต่ว่าเอ่อในปัญหาที่มันเกิดขึ้นที่มันยืดเยื้อมาอย่างยาวนานเนี่ยเราสามารถที่จะจัดการปัญหาตรงนี้ได้ยังไงที่มันจะมาเจอกันสองทางจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ที่มันจะสามารถที่จะจบลงได้จริงๆอันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ
อ่า อืม
อืมอย่างที่พี่เพชรบอกเนาะมันมีทั้งสงครามข้างนอกแล้วก็สงครามออนไลน์อย่างที่เราบอก
อ่า
ค่ะ
ไปอันนี้แบบในมุมมองของเราเราจะทำยังไงดีแบบช่วยยังไงดีเป็นกระบอกเสียงยังไงดีทำให้ไม่ให้มันเกิดสงครามออนไลน์ขึ้นมาเพราะว่า
จ้ะ
ในใน
มันต้นเหตุมันมาจาก fake news ใดๆต่างๆเออ
อันนี้ในมุมในมุม fake news เนาะเพราะดาราบางคนก็เจอด้วย fake news
ใช่เกก็รู้สึกว่าเรื่องตรงนี้เป็นอะไรที่อยากจะให้แบบเปิดใจให้กว้างแล้วก็รับสารที่ถูกต้อง เวลาที่เราได้รับสารอะไรมาแอบอยากให้สกรีนให้ชัดเจนก่อนให้ชัวร์ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเป็นกำลังใจให้ ให้ทุกทุกคนที่ได้รับผลกระทบอะค่ะทุกหน่วยงานแล้วก็ขอบคุณทุกๆหน่วยงานที่แบบว่า ช่วยกันออกมาเป็นกำลังใจออกมาช่วยกันโพสต์ช่วยกันแบบว่ากระจายข่าวช่องทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะเกรซเองก็เป็นคนหนึ่งที่ Live เหมือนกัน Live บอกช่องทางเหมือนกันถึงแม้ว่าใน TikTok เขาจะไม่ให้ขึ้นตัวเลขเราก็ต้องเขียนเป็นตัวหนังสือปักไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นเพราะมันมีทั้งสงครามที่มาตอนที่เรา Live อยู่ก็มีเหมือนกันใช่อะไรแบบนี้แต่ก็
อืม
ก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่สามารถที่จะมองข้ามได้ประเทศไทยใครก็รักก็เราก็ ทำได้เต็มที่ในในจุดของเราแบบนี้ค่ะ
อ่า
อืม
สุดท้ายฝากความห่วงใยถึงประชาชนที่อาจจะได้รับผลกระทบนิดนึงเนาะ
ใช่ อืม เกรซว่าก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะทุกๆคนรวมถึงเป็นกำลังใจให้ผู้ที่สูญเสีย อันเนี้ย สุดๆจริงๆเราก็มีโอกาสได้เห็นคลิปต่างๆมากมายอะค่ะก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ผู้ที่สูญเสียทั้งในเรื่องของฝั่งชายแดนที่เป็นปัญหาอยู่ในตอนนี้รวมถึงที่น่านด้วยนะคะบางคนที่ต้องสูญเสียทรัพย์เสียบ้านเสียอะไรหลายๆอย่างเกรซเชื่อว่านาทีนี้คนไทยเราช่วยกันเอง support กันเองความแข็งแรงในประเทศของเรายังคงแข็งแรงและเหนียวแน่นนี่คือสิ่งที่ทำให้รู้ว่าคนไทยเรา เรายังรักกันมากจริงๆแล้วก็พร้อมจะเป็นกำลังใจช่วยเหลือกันทั้งกำลังใจและกำลังกายกำลังทรัพย์อย่างเงี้ยค่ะที่ได้เห็นตรงนี้ที่ได้เห็นในเหตุการณ์นี้ก็ทำให้เราสามารถที่จะโอเคมั่นใจและเชื่อใจ กันได้เลยก็รู้สึกว่าดีใจที่ได้เกิดเป็นคนไทยจริงๆมันอบอุ่นเหลือเกิน
อืมโอเคขอบคุณ
โอเค
ค่ะ
มากขอบคุณขอบคุณมากกันก้า
ค่ะ
ค่ะ
เสิร์ชเกรงไปเลย
ไม่ชิน
เกรงกิเดสกา บาย